ผู้จัดละครเรื่องสุดท้าย เล่าอาการอ๋อมอรรคพันธ์ เกิดอะไรขึ้นในวันเริ่มรู้ตัวว่าป่วย ตุ๊กตาจิตรลดา ผู้จัดละครค่ายดัง อย่างไคกันตนา ก็ได้โพสต์เล่าเรื่องราวของอ๋อมอรรคพันธ์ พระเอกผู้ล่วงลับ ในฐานะผู้จัดละครเรื่องสุดท้ายของอ๋อมอรรคพันธ์ อย่างสัจจะในชุมโจร หรือเสือสั่งฟ้าสาม โดยกล่าวว่าอ๋อม อยากจะบอกว่าน้องเป็นพระเอกนักสู้ ทั้งในจอและนอกจอ ระหว่างถ่ายทำละครเรื่อง สัจจะในชุมโจร น้องมีอาการป่วยในกองถ่าย หน้าน้องบวม ก็คิดว่าแพ้อะไรสักอย่าง น้องไปโรงพยาบาล จากนั้นถึงได้รู้ว่าสิ่งไม่น่าเชื่อมันเกิดขึ้นจริงๆขนาดอยู่โรงพยาบาล น้องก็ยังห่วงงานบอกกับพี่ว่าจะกลับไปถ่ายที่เหลือให้จบ พี่ตาขอรักษาแป๊บเดียว ดูความรับผิดชอบในงานของน้อง สุดยอดจริงๆ ในที่สุดละครเรื่องนี้เราก็ต้องมีการแก้ไขปัญหากัน ใช้สแตนด์อินบ้าง ปรับบท แก้ไขให้น้องบิ๊กเอ็มเข้ามารับบทเสือเดชที่เปลี่ยนร่างไปทุกอย่างก็จบลงด้วยดี เป็นละครเรื่องสุดท้ายของน้องระหว่างน้องรักษาตัวเราคุยกันตลอด แต่น้องไม่อยากให้ใครรับรู้ถึงอาการเจ็บป่วยของน้อง โดยอ๋อมอรรคพันธ์กล่าวว่า ขอบคุณมากๆครับพี่ตาให้กำลังใจผมทุกวันเลย ขอบคุณมากเลยครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่ตาไม่ทิ้งผมเลย ดีขึ้นเรื่อยๆตามอาการครับพี่ คิดถึงกองถ่ายจะแย่แล้ว ยังไงก็ยังคิดถึงงาน คิดถึงกองถ่าย น้องบ่นทุกวันว่าอยากกลับไปถ่ายละคร เราแพลนกันว่าเราจะเตรียมพอร์ตละครเรื่องต่อไปให้น้องออกมาแสดง แต่โรคร้ายไม่ปราณีเลยผ่าตัดใช้แสงคีโมน้องสู้ทุกอย่าง แต่น้องบอกว่าซีซั่นสองพี่ออกมาแป๊บเดียว เจอกลับใหม่อีกแล้ว โหดกับผมมากเลย โหดร้ายมาก พี่ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกอย่างไร แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่เขียนไปหา แต่น้องไม่ตอบก็นึกว่าแปลกๆ กังวลอยู่ เพราะทุกทีน้องจะตอบทันที อยากจะบอกน้องว่าน้องเป็นพระเอกในดวงใจของพี่และทุกๆคน เป็นเกียรติอย่างสูงที่เราได้ร่วมงานกัน น้องจะอยู่ในใจพี่และพวกเราตลอดไป ดาวก็ต้องอยู่บนฟ้า พระเอกสุดยอดนักสู้พระเอกตลอดกาล ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ